สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า LG Inverter 12 กิโลนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อาการมันคือ นี่นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กไฟเปิดสวิตช์นะครับ แล้วเราลองกดสตาร์ทดูครับ มันขึ้น 56 เลยนะครับ นี่นะครับ ปกติมันจะวิ่งมันจะชั่งผ้านะครับ อันนี้ขึ้น 56 ไม่ปั่นแห้งไม่อะไรเลยนะครับ ไม่ชั่งผ้าเลยนะครับ ต่อไปช่างต๋องก็จะปิดเครื่องก่อนนะครับ ลองปั่นแห้งนะครับ สปินนะครับ ลองกดปั่นแห้งนะครับ ไม่ขึ้นโค้ดอะไรเลยนะครับ กดปั่นแห้ง มอเตอร์ก็ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับ ขนาดช่างต๋องเอาบอร์ดดีนะครับ มาลองนะครับ นี่นะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขึ้นโค้ดไม่ขึ้นอะไรเลยครับ ขนาดบอร์ดดีแล้ว ก็ยังไม่นั่นนะครับ มอเตอร์ก็ยังไม่หมุนเลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้น 13 นะครับ อาการนี้นะครับ ลองเช็คมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ดูแล้วนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เช็คแล้ววัดก็ดี ไม่เสียไม่ขึ้นโค้ดนะครับ ช่างต๋องก็จะ ทีนี้ลองหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะมาตรวจเช็คนี่นะครับ pressure วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ช่างต๋องว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ถอดปลั๊ก ลองกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะแกะ เปลี่ยนเลยนะครับ จะแกะเปลี่ยนลองดูนะครับ มือเดียวได้ไหม โอ้ ไม่ได้นะครับ มือเดียวนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องเปลี่ยนแล้วช่างต๋องจะให้ดูนะครับ ช่างต๋องก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่คือตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ เสียบปลั๊กเลยครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กด power เลยนะครับ กด power แล้วลองกด start ดูนะครับ นี่นะครับ มันใช้งานได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะวิ่งวิ่ง มอเตอร์ก็จะชั่งผ้านะครับ คือ pressure กับเนี่ยสื่อสารกับบอร์ดได้แล้วนะครับ สรุปว่า pressure วาล์วน้ำเสียนะครับ ไม่ขึ้นโค้ด เหมือนแต่ก่อนที่เคยขึ้นเลยนะครับ รุ่นนี้ อาจจะเป็นเฉพาะรุ่นก็ได้นะครับ นี่ครับ ชั่งผ้าแล้วครับ เริ่มทำงานแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ pressure ตัวเดียวนะครับ pressure วาล์วน้ำทำให้สับสนไปมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ช่างต๋องพาซ่อมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แด่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆช่าง อันนี้ฟันธงเลยนะครับว่า pressure วาล์วน้ำเสียนะครับ อาการอย่างนี้นะครับ เครื่องซักผ้า LG 12 กิโล รุ่นตามโค้ดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองซักให้ดูนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ pressure หนึ่งตัวทำให้หลงทางนะครับ เพื่อนๆช่าง